สวัสดีค่ะ ฮัลโหล พบกับ pemikaz อีกแล้วเช่นเคยนะคะ เอามือทาบอกอะไรเนี่ย อาทิตย์ที่แล้วก็ยังผมสีเทาอยู่เลย ตอนนี้ผมเขียวแล้วนะคะ ก็เพราะว่าพี่ไม่ได้มาเล่นๆ คราวนี้พี่จะมาทำ How to บวกรีวิวแหละว่าลุคคริสต์มาสรอบเนี้ยมันต้องเจอ มันต้องมาตั้งแต่ inner จนถึง outer ข้างใน ก่อนที่เราจะมาเริ่มทำ How to นะคะ เป็นขอมารีวิวสิ่งของสิ่งหนึ่งค่ะที่เป็นชอบมากสิ่งนี้ love จนแบบว่าต้องมีติดตัวไปทุกที่ทุกเวลานะคะ ซึ่งน้องตัวนั้นก็คือ Wet n Wild Ultimate Brow Kit สี Ash Brown นี่เองค่ะ เอ๊ะทำไมมันดูใหม่จังเลยเหมือนไม่ได้ใช้เลย เปล่าเปล่าค่ะค่ะเป็นมีใช้อีกอันหนึ่งที่มีอยู่แล้วก่อนที่จะได้รับจากทางแบรนด์ Wet n Wild มาเล่นนะ นี่ไง โอ้โห เหมือนกันเด้เลย และใช้จนแบบว่าสึกหรอระดับล้านแบบหนักมากแบบใช้ทุกวันเพราะว่าคิ้วเป็นมงกุฎของใบหน้าค่ะ การเขียนคิ้วของ Wet n Wild เนี่ยติดทนมากๆเลย ดูค่ะที่รักสีแน่นลืมอลังการงานสร้างมากๆเลยค่ะ สีข้างบนเป็นสีแว็กค่ะ คือเนื่องจากว่าอายแชโดว์มันตกตรงเนื้อแว็กพอดีเลยสีเป็นแบบนี้นะคะ แล้วตามด้วยสีน้ำตาลอ่อนๆค่ะ ออกทองๆแล้วก็เป็นสีน้ำตาลเข้มนี่เองค่ะทำไมถึงเป็นตัว love ของเปรม ดูนะคะ สีมันแน่นมากๆค่ะ มันทำให้เปรมอะจากที่เปรมใช้ Bobbi Brown กลับมาใช้ Wet n Wild อันละ200กว่าบาท จากเปรมซื้ออายแชโดว์อันนั้นประมาณเกือบ 2,000 นะลองดูดิ10 เท่า คือมันดีมากๆ นอกจากที่มันดีอย่างเดียวไม่พอนะจ๊ะ เปรมขอบอกว่ามันมีกระจกด้วยนี่ คือมันพกพาได้แบบดีมากอะมีทั้งแหนบนะเนี่ยก็ดึงคิ้วได้เลย แล้วก็มีแปรงนะ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวจะลองทำใน how to ว่าการใช้แปรงตัวเนี้ยมันเลิศมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะจากที่เรารีวิวสินค้าแบบสิ่งของในใจแล้ว เราก็มาเริ่มทำ how to กันเลยดีกว่าเนาะ พร้อมเห็นหน้าสดเป็นหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3อู้หน้าเปลือยอีกแล้ว ผิวแห้งมากเลยอะค่ะ ขอบำรุงสกินแคร์นิดนึงนะคะดีวิน Snail Mucin Repair Cream เองค่ะ เราก็ป้ายไปเลยนะคะ 5 จุด เนื่องจากหน้าหนาวเราผิวค่อนข้างแห้งนะคะ ตัวนี้เป็นครีมที่ชอบมาก ในฤดูร้อนเนี่ยเราจะทาแค่ตอนเย็นนะคะ แต่ช่วงฤดูหนาวจะทาเช้าและเย็นค่ะ มันให้ความชุ่มชื้นที่อลังการงานสร้างมากเลยจ้ะน้องๆตัวนี้ ครีมบำรุงเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ 1028 Double Wear Hydrating Station SPF 25 PA 2บวก COC 02 Nude Beige ค่ะ เขย่าก่อนนะคะ และเราก็แต้มไป 5 จุดเหมือนเดิมค่ะ น้องตัวนี้ตอนแรกทาจะขาวนะคะ ด้วยความที่เป็นสีครีมค่ะ มันค่อยๆจะปรับสีผิวเราให้มันดูเหมือนกับผิวเราจริงๆค่ะ เห็นไหมว่ามันจะช่วยเซ็ตผิวได้ดีค่ะ รอยดำรอยแดงก็กลบระดับหนึ่งนะ ลงผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอลงคอนซีลเลอร์ใต้ตานิดนึงค่ะ เพราะตอนนี้ใต้ตาดำมากนะคะเป็นใช้ของ Solar Primer Jean Concealer 402 ค่ะโดยเป็นคนใต้ตาดำมาก ไม่รู้ทำไม การใช้คอนซีลเลอร์ตัวนี้นะคะ นอกจากจะถูกแล้ว 300 ประมาณ 300 กว่าบาท มันปกปิดได้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นยังจะไม่เกลี่ยค่ะ พัดก่อน พอมันเซ็ตตัวนะคะ ก็ใช้แปรงค่ะ blend tap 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 ค่ะ ขึ้นมาถึงเปลือกตาก็ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นคนใต้ตาดำนะคะ ตาเบ้าเป็นค่อนข้างลึกค่ะ ก็เลยเกลี่ยขึ้นมาข้างบนนิดนึง ลงอีกข้างนึงนะคะ ยังไม่พอจะรอยสิวตรงข้างๆแก้มแล้วตรงหน้าผากเป็นยังเหลืออยู่นะคะเดี๋ยวเป็นจะใช้คอนซีลเลอร์ของ MAC Studio Finish Duo Concealer ค่ะ โดยมีสี NW25 แล้วก็ NC30 ค่ะ เริ่มจากการลง NW25 ก่อนนะคะ และเราก็ใช้สี NC30 ค่ะ ทบอีกทีหนึ่งเพราะว่าผิวไปเป็นคนผิวสองสีค่ะ เขาบอกว่าควรใช้สองสีประกบกันค่ะ อันนี้ก็พอเข้าใจนะครับการเอาคอนซีลเลอร์สองสีมารวมกันเนี่ย มันก็ทำให้เนียนขึ้นแล้วอยากบอกว่าคอนซีลเลอร์ MAC แน่นจริงๆค่ะ ผิวหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ขอใช้แป้ง Neonaria All Day Bright Perfect Invisible Translucent Powder เองค่ะ ลงโลด เอาพอแค่เซ็ต เนื้อครีมบนใบหน้าเราอะค่ะ นางละมุนนะ ซึ่งแป้งตัวนี้ทำให้ผิวหายใจได้นะ ใช้ไปแล้วโอเคชอบมาก แล้วเหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายด้วย งาน contour ก็ต้องมาจ้า เป็นใช้ contour ของ Wet n Wild Color Icon Bronzer ค่ะ สี Ticket to Brazil ค่ะ E739 ซึ่งเป็นจะ contour ทั้งหน้าเลยนะคะ ซึ่งเป็นคนอ้วนไง ทำปากนิดนึง ไม่ต้องกลัวนะคะว่าน่าจะเป็นปื้ดเพราะว่าตัวนี้เป็น contour bronzer แล้วเป็นตั้งใจว่าการ contour แบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของเป็นมากๆเลยค่ะ ปัดอย่างนี้รับรองสวย แล้วก็ผอมตลอดทั้งวัน ชอบมาก แล้วก็ใช้แปรง brush นะมันเหมือนคล้ายๆนิ้วมืออะแล้วมันก็ค่อยๆเก็บเห็นปะ ตรงเนี้ยเราก็เก็บได้ ชีวิตนี้ค่ะ contour นี่คือตายแน่นอนค่ะ ไม่ต้องพูดเลยว่าหน้าอีเปมจะอ้วนขึ้นอีกประมาณ3ระดับนะคะ contour ชีวิตเปลี่ยนมาก ขอ contour อีกครั้งนึงก่อน โดยเปมใช้ Wet n Wild ประจำมากเป็น always on ว่าใช้บ่อยใช้ทุกวัน คืออย่างแรกที่ซื้อมามันตอนนั้นมันถูกมากอะประเด็น แล้วจากนั้นก็คือใช้มาตลอดว่าสีมันแบบมุ้งมิ้งอะด้วยความที่สีมันไม่ได้เข้มมากแล้วก็ไม่ได้อ่อนมากค่ะ ถ้าเป็น contour ได้ถึง 80% จนเหลือหน้าแค่นี้ค่ะ ดีมาก และก็อย่าลืม contour น้องจมูกนะคะ เติมคิ้วกันนิดนึงค่ะ โดยเป็นใช้เขียนคิ้วที่ใช้ประจำจนจะพัง จนแบบว่าไม่ไหวแล้วนะคะ Wet n Wild Ultimate Brow Kit สี Ash Brown ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง favorite นะคะที่ใช้โอ้โหประจำมาก ลืม Bobbi Brown ไปเลยจนมาใช้ Wet n Wild ตัวนี้ค่ะ มี 3 ตัวนะคะ ก็มีทั้งเนื้อเข้มเนื้ออ่อนแล้วก็สีแว็กซ์ค่ะ และที่สำคัญการที่ใช้น้องตัวนี้บ่อยๆคือน้องเขามีกระจก โดยคลิปนี้ขอใช้สีที่ 2 นะคะในการเขียน วิธีการเขียนคิ้วของแปรงคือเขียนไปตามเส้นรูปคิ้วค่ะ โดยเริ่มจากหางคิ้วก่อนค่ะ แปรงก็ช่างด้ามเล็กเหลือเกินว่าขนแปรงค่อนข้างนุ่มค่ะ สามารถเขียนได้เลย พกไปต่างจังหวัดก็คือคุ้มค่าเพราะมีกระจกน้องตัวนี้อยู่แล้ว ดีขึ้นมานิดนึงค่ะ ขอเติมอีกข้างหนึ่งนะคะ คิ้วมาแล้วนะจ๊ะ แต่งตากันดีกว่า ด้วยความที่มันจะใกล้คริสต์มาสนะคะ ก็เลยอินกับอะไรที่มันเขียวๆค่ะ
เพราะมันเขียวเนี่ยเสื้อผมเลยค่ะแน่นอนว่าตาก็ต้องเขียวด้วยจ้า
และคอนแทคเลนส์ก็ยังเขียวนะ เดี๋ยวไปจะใช้อายแชโดว์ของ Wet n Wild Color Icon Eyeshadow Collection E738 จ้า เริ่มจากการทาสีเขียวค่ะ เนื่องจากเรามาธีมคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ลงธีมเขียวไปเลยนะคะ การใช้นิ้วมือกับแบรนด์นี้ work สุดค่ะ และหลายๆแบรนด์ก็ใช้แบบนี้ค่ะ พูดทำไม การแต่งตาก็จะเหมือนเป็นการแต่งเพิ่มมิติของดวงตาเฉยๆนะ ให้มันดูแบบมีอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย พอตาเสร็จนะคะ ก็ขอคัดเบ้านิดนึงนะคะ โดยจะใช้สีที่เข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เป็นสีนี้ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ระบายหางตานะคะ ให้เหมือนสาวเกาหลีที่สุด เพราะว่าธีม winter นี้เกาหลีมาแรงนะคะ ให้แบบลืมตานะคะ ให้พุ่งแค่ช่วงนี้เพราะว่าเราเป็นคนตาสองชั้นหลบแต่งเยอะไปไม่ช่วยอะไรจ้ะ เปลืองอายแชโดว์ปะๆจิกหัวขึ้นมานิดนึงอ่ะ แบบจิกขึ้นแบบกระจึ๋งนึงอะไรอย่างเงี้ย เห็นปะมันก็จะแบบเฮ้ยมันดูมีอะไรมากขึ้นว่ะอะไรอย่างเงี้ยสำหรับผู้หญิงถ้าเบ้าหนักมาก็คัดขึ้นสูงก็ได้ค่ะ แต่เป็นคนที่คัดขึ้นสูงแล้วเบ้าไปจะลึก ก็แต่งแค่นี้ละกัน ขอใช้สีตรงนี้นะคะ Brow Bone ตัวนี้สีนี้เก็บช่วงโหนกคิ้วไปเลย บางทีการใช้นิ้วมือนี่แหละ เก็บง่ายสุดบางทีมันก็ไล่มันก็ไม่ลงมา inner ใต้ตาใช่ก็ใช้สีเดิมเนี่ยแหละค่ะ ไม่อยากแต่งให้มันแรงมากเพราะตอนนี้เป็น winter
เอาให้มันเชื่อมกันพอ
ไม่พอกลับมา palette ตัวนี้นะคะ ใช้สีเข้มสุดเนี่ยแหละ blend ช่วง inner ทั้งหมดเลย โดยใช้แปรงที่เขาให้มานี่แหละ มันก็เหมือนการเขียนแทนอายไลเนอร์เนี่ยแหละ แต่ว่าเปมชอบเป็นการใช้เนื้ออายแชโดว์เนื้อฝุ่นซะมากกว่านะคะ แล้วเราก็ใช้ลิปบาล์มนะคะ เราเป็นใช้ของ Crazy Rumor ค่ะ ในการทาลิปเลยนะจ๊ะ ปากแห้งมาก อันนี้ก็จะเป็นลุคแรกนะคะ finish look แล้วสำหรับคนที่แต่งหน้าเบาๆนะคะ จะ winter ทั้งทีก็ขอปากแดง ให้ได้ feeling ของคริสต์มาส โดยเราจะใช้ลิปของ Wet n Wild CE 970 ค่ะ เป็นสีแดงมาก ถ้าใช้แปรงมันก็จะดูแบบเบาลงค่ะ มันก็จะถ้าอยากเผ็ดๆหน่อยก็เติม ก็แน่นอน Wet n Wild ดังเรื่องลิป แต่อย่างอื่นเขาก็มีดีเหมือนกันจ้า เสร็จแล้วค่ะกับลุคคริสต์มาส winter ของเปรมนะคะ ก็จะเป็นการแต่งหน้าแบบปากค่อนข้างเผ็ดโลโก้แต่งตาเบาๆ แล้วก็หน้าดู glow winter winter ค่ะ ไม่เน้นความหนามากนี่เองนะคะ หวังว่าหลายๆคนจะชอบลุคนี้ของเปรมนะคะสำหรับใครที่ไม่ค่อยชอบแบบแต่งเยอะแต่งเบาๆอะไรอย่างเงี้ยคริสต์มาสเบาๆ winter นี้อยู่ที่เหนือดีไหมใส่เสื้ออุ่นแบบนี้ แล้วก็ไปคริสต์มาสกันอะไรอย่างนี้สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละค่ะฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ด้วยนะคะเป็นมี how to อะไรมาทำอีก โปรดติดตามค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย